วิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์วัดน้ำตาล Acuuchek รุ่น Guide กับ Engage Care แตะแถบ Tap to Pair เพื่อเชื่อมต่อ เปิดอุปกรณ์วัดน้ำตาล เลือกไปที่เมนู Settings จากนั้นเลือกไปที่เมนู Wireless หน้า Pair Device เลือกที่ Yes เลือกรุ่นอุปกรณ์วัดค่าน้ำตาลที่คุณกำลังใช้วัดค่า อุปกรณ์วัดค่าน้ำตาลเชื่อมต่อแอป Engage Care ใส่ PIN Code โดยดูจากหน้าจอเครื่องวัด การเชื่อมต่ออุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์